สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอย สตอรี่ค่ะ มาดูเบาสินทำงานนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะไม่ได้ไปโรงเรียน เบาสินก็ทำอะไรเบาสินทำอะไรเนี่ย
ก้านมะพร้าวเพื่อให้มัน ก้านเนี่ยมันกลางออกจะได้ มีดอก
เอาเยื่อออกที่เขาหุ้มเนาะกาบมะพร้าวเนาะ
เยื่อ ไม่ให้มันสูงด้วย
ไม่ให้สูงนะคะเบาสินก็เอามาแต่งเนาะ มันสูงแล้วนะไม่ได้แต่ง นานแล้วนะคะเขาก็สูงขึ้นเนาะ
น้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมนะคะนี่ออกจันแล้วนะคะ ตอนแรกนะคะ ที่เราได้ลงคลิปไปเนาะ มะพร้าวต้นนี้ไม่ยอมออกลูกนะคะ ผิดกับมะพร้าวต้นนี้นะคะมะพร้าวต้นนี้ก็ได้กินลูกหลายลูกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ
เนี่ย จุดเด่นนั้นอยู่เนี่ย
อันนี้มะพร้าวต้นนี้นะคะปลูก
ไม่ออกลูกแต่ว่าเขาไม่บังคับ
วันเดียวกันนะคะก็เอามาจากใต้เหมือนกัน จากมหาชัยนะคะมะพร้าว อันเนี้ยต้นเนี้ยออกลูกแล้วนะคะแต่ว่าเขาคนละพันธุ์นะคะ นี่เขาเป็นสีเขียว แต่อันนี้เป็นสีเขาจะออกสีเหลืองนะคะเนี่ย เขาก็เลยเราก็ไม่มั่นใจว่าเขาเป็นมะพร้าว พันธุ์อะไรนะคะเนี่ย
เอาไฟ
ให้พี่สาวไปต้นหนึ่งสีเขียวเหมือนกันอย่างนี้นะคะ ด้วยความที่ไม่ออกลูกเนาะเราก็เลยลงคลิปให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ว่ามะพร้าวไม่ออกลูกจะแก้ปัญหายังไงนะคะ ทีนี้มีได้พี่พระสอนนะคะ พี่พระสอนพี่สาวของเรานะคะช่องพระสอนสตอรี่นะคะก็ให้คำแนะนำมานะคะ ก็ว่าให้น้องพลอยลองใช้ผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงที่ เราไม่ได้ใช้นะคะเอามา ห่อไว้นะคะเอามาพันต้นไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย ด้านล่างนี้นะคะ เราก็ทำตามคำแนะนำของพี่พัฒนะคะ ผลที่ออกมานะคะ
มีดอกแล้วเนี่ย
ก็ตกจันนะคะ
มี ดอกจันเนี่ย
เราก็เพิ่งมาเห็นเมื่อวานนี้นะคะเพื่อนๆนู่นนะคะตรงเบาสิน นู่นนะคะ เขาตกจันมากี่อันแล้วนะ
สอง
มาสองอันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เบาสินเอาส่องให้ดูนะคะส่องให้ดูใกล้ๆนะคะว่าจันเขาออกจริงหรือเปล่านะ
เนี่ย
ชี้ดูตรงไหน
นี่ดอก
มีกี่อันสองเหรอ
หนึ่ง สองตัวนี้ สองช่อ สองช่อนะครับ เนี่ย เราจะแต่งกิ่งออก
ก็จะตัดเยื่อออก
เอาเยื่อออกนะ
เยื่อเขาไม่ให้เขาสูงขึ้นเนาะ ก็เป็นอันว่าเป็นจริงเหมือนที่พี่พัดบอกนะคะ พี่พัดบอกว่าน้องพลอยแถวบ้านพี่พัดเนี่ยถ้ามะพร้าวไม่ออกลูกเขาก็จะใช้ผ้าถุงพันนะคะ พันต้นมะพร้าวไว้นะคะ ก็เป็นจริงอย่างพี่พัดว่านะคะ ก็ออกจันแล้วเนาะ ก็ขอบคุณพี่พัดนะคะ ที่ให้คำแนะนำ มานะคะ เราก็ได้รู้แล้วนะคะ ถ้าว่ามะพร้าวไม่ออกลูกเนี่ย เราก็จะใช้ผ้าถุงมาพันนะคะ เป็นเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับของ มะพร้าวนะคะ เพื่อนๆ ก็ดีใจนะคะ ก็ดีใจนึกว่า อุตส่าห์เอามาปลูกตั้งหลายปีจะไม่ได้ลูกนะคะ จะไม่ได้กินลูกเนาะ นู่นนะคะ อยู่ ด้านบนนู่นนะคะ ต้องเอา กาบเยื่อเขาออกไม่ให้เขาสูง ไม่ให้เขาสูงนะคะ แล้วก็ต้องใช้เกลือเนาะเกลือ
เม็ด
เม็ดใส่นะคะ กับทรายใช่ไหมให้เขาอาออกเนาะ ต้นนี้เราได้กินไปหลายลูกแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มจะแก่อีก2ลูกแล้วนะคะ จันเขาก็ออกมาเรื่อยๆนะคะนี่ เดี๋ยวเอาทรายเอาเกลือเม็ด ครูพรเขาบอกว่าไม่ต้องมะพร้าวเขาไม่ให้ตัดออกนะ เขาไม่ให้ตัดก้านออก ก้านมะพร้าวนะเขาให้มันยังไงก็ให้ไว้อย่างนั้น ครูพร ต้นมะพร้าวเยอะอยู่หลายต้น กรีดเอาเยื่อเขาออกนะคะ ไม่ให้เขาสูง สูงแล้วก็จะเอา ลูกยากอีกนะคะให้มันสูงริ้วไป อันนี้ก็แตกยอดอ่อนแล้วเนี่ยผักติ้วใช่ไหมก็ ผักเม็กอันนี้นะผักเม็กนะคะ <laughs> ผักเม็กนะคะนี่แตกยอดอ่อนได้กินแล้วนะคะเพื่อนๆ อร่อยนะคะจิ้มลาบจิ้มลาบ ยอดอ่อนเต็มเลย ผักเม็กผักเม็กผักติ้วอีกต้นนึงนะคะจะออกส้มๆเปรี้ยวๆ เพราะถ้าสูงแล้วจะกรีดยังไงมันสูงไปเรื่อยไปเรื่อยอ่ะ
กรีดที่กรีดได้ กรีดไม่ได้ก็ไม่ต้องกรีด
เอาเกลือเอาเกลือกับทรายลง มาให้เขาสูง เกลือก็ รักษาโรคเชื้อรา ทรายก็ให้เขาถ่างออก แล้วก็กันมดกันอะไรด้วยเนาะ ต้นนู้นก็ต้องทำเหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน
อยู่บ้านนอกนะคะบ้านอยู่บ้านนอกพอมีที่แล้วก็ พอได้ปลูกนะคะพอได้ปลูก ผลไม้รากไม้ผัก พอได้กินนะคะเพื่อนๆ อยู่ในกรุงเทพอยู่ในเมืองก็หมดสิทธิ์นะคะหมดสิทธิ์เลยมีแต่ซื้อกินตลอดค่ะ ระวังบันไดเอียงไปทางนู้นด้วย
โน่นโน่นแตกออกอีก
แต่อีกเหรอ
นู่นข้างบนนู่น
ข้างบนก็มี ข้างบนก็มีเป็น3ช่อแล้วเหรอ
สามละ
3แล้วนะคะพี่พัดจะได้กินแล้วน้องพลอยจะได้กินมะพร้าวแล้วนะคะพี่พัด <laughs>
ต้องเผา
ผ้าถุงแล้วเอามาห่อไว้นะคะมาพันไว้ รอบเลย นี่แก้วมังกรนะคะแก้วมังกรก็เป็นเชื้อรารักษาไม่หายนะคะนี่ ตัดทิ้งอย่างเดียวตัดทิ้งก็ต้องไป เอาไปเผาไฟด้วยนะคะเพื่อกันไม่ให้เขา มีเชื้อราไปติดต้นอื่น กิ่งอื่นเยอะแยะหมดรักษายากค่ะต้นมังกรแก้วมังกรนี่รักษายากมาก เราก็ทำ4ไร่นะคะก่อนนู้นนะคะหลายปีมาละเราเคยไปปลูกอยู่แต่ก็ว่าสู้เชื้อราไม่ไหวนะคะ แก้วมังกรนะก็เลยยกเลิกไปก็ ขาดทุนนะคะมีแต่ขาดทุนกับขาดทุนนะคะ ขาดทุนอยู่หลายตังเลยสำหรับแก้วมังกรเนี่ย ไม่ได้ศึกษาให้ดีนะคะ ว่าเขามีโรคหรือเปล่า ตอนแรกเราก็คิดว่า โอ้เขาไม่มีโรคเนาะ เห็นเขาปลูกทางจังหวัดเลยนะคะ เขาปลูกกันเยอะ แล้วก็เขาก็ได้ผลผลิตออกมาขายแล้วก็หวานนะคะ นี่นะคะโรคของเชื้อรานี่นะคะ รักษาไม่หายค่ะเพื่อนๆ ยาอะไรก็รักษาไม่หายค่ะ แล้วก็ฉีดยาทุกอาทิตย์นะคะ อาทิตย์นึงต้องฉีด เชื้อราอย่างนี้นะคะสำหรับลูกแก้วมังกรนะคะ เพื่อนๆ เสียแต่ยาค่ายาก็แพงค่ะ ไม่ไหวนะคะ เราก็เลยได้เลิกไปแล้วก็ขาดทุนนะคะ ตามระเบียบค่ะ ขาดทุนหลายแสนอยู่นะคะ เพื่อนๆเนี่ย เพราะว่าเราก็ทำเป็นพันกว่าหลักนะคะ พันกว่าหลัก ไหนจะค่าเสานี่นะคะนี่ ค่าเสานี่ก็เป็นร้อยนะคะ ค่าเสานี่ เสาปูนนะคะ เสาปูนกลมนะคะ เนี่ยเป็นร้อยเป็นร้อยนะคะนี่ไหนจะค่าจิปาถะนะคะนี่ ยางวงแล้วก็ลวด แล้วก็พันนะคะ พันแล้วก็ค่าปลูกด้วยนะคะ ระบบน้ำอีกนะคะโอ้หลายอย่างนะคะ แก้วมังกรและเข็ดเลยนะ ลงทุนไปหลายแสนเลย ขาดทุนย่อยยับนะคะ ถ้าใครจะคิดปลูกแก้วมังกรก็ต้องคิดหนักๆหน่อย เพราะว่าคนงานก็หายากนะคะเพื่อนๆ คนงานที่จะมาฉีดยาเนี่ย ยาก็จะเป็นสารเคมีทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าไม่ใช่ยาสารเคมีก็จะเอาไม่อยู่ค่ะเพื่อนๆ เวลาเราซื้อลูกแก้วมังกรกินนะ เขาก็จะชอบลูกสวยๆใช่ไหมคะ ถ้าไม่สวยก็จะไม่อยากซื้อ แต่ว่าลูกสวยๆนั้นนะคะ มันมียาเยอะมากๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาต้องฉีดยาตลอดนะคะ ไม่ต้องนะคะ ถ้าลูกสวยนี่ยาทั้งนั้นเลยนะคะ สวยอันตรายนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเราปลูกมาแล้วนะคะ เราก็ประสบการณ์ของเรามี เราก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ถ้าใครจะซื้อแก้วมังกรนะคะ ถ้าลูกที่ว่าไม่สวยนี่ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ค่ะ ถ้าลูกสวยๆปิ๊งๆเนี่ยโอ้โห ต้องระวังนะคะเพื่อนๆ ถึงมันจะอยู่ด้านในนะคะ เขามีเปลือกเนาะ แต่ว่าเวลาฉีดยายามันก็จะเข้าไปในเนื้อนะคะ แทรกซึมเข้าไปตั้งแต่เล็กจนตอนที่เขาเป็นดอกนะคะ เพื่อนๆ
อืม
เขาก็จะเริ่มฉีดยาแล้วนะคะ
ไม่พลาดทิ้งแล้วพี่
ก็ไม่ได้นั่นนะ เรามาปลูกหลังบ้านดูก็ยังเป็นเชื้อราอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้รักษานะคะปลูก มีก็ออกลูกมาก็ได้กินไม่ออกลูกก็ไม่เป็นไรนะคะ เล่าให้เพื่อนๆฟังตามประสบการณ์ที่เรามีนะคะสำหรับการปลูกแก้วมังกรเนาะ แต่จังหวัดเลยเขาก็ปลูกกันเยอะนะคะเขาก็ได้ผลผลิตกันแต่ว่า สารเคมีก็เยอะค่ะเพื่อนๆต้องระวังนะ ถ้าเราไม่ปลูกเองนะคะเราก็จะไม่รู้ ถ้าเราปลูกกินเองเราก็ไม่ได้ใช้ยานะเราก็จะใช้ยาแต่ น้ำหมักของเรานะคะฉีด ถ้าเรากินเองเราก็ไม่เป็นไรนะคะ ทั้งสูงข้างบนนู้นจะเลาะได้ยังไงอ่ะ ข้างบนมันสูงเนาะ ระวังเนอะ ปีนขึ้นไปนะคะ ปีนขึ้นไปข้างบนสูงเลย ว่าเรา ไม่ได้แต่งนะคะก็เลย เยื่อเขาก็เลยพันขึ้นไปข้างบนนู่น
โอ้มันมีด้วงมากินยอดนี่หว่า
ด้วงเหรอ
อืม
ข้างบนน่ะนะ
เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ต้องหายามาใส่
ยาอะไรอ่ะ
ยาฆ่าเนาะ
เขาเอาทรายใส่แล้วเอาเกลือใส่
ด้วง
ด้วงนั่นแหละ
แมลงกินยอดมะพร้าว
เออ เดี๋ยวถามครูพรก่อนหน้าใส่อะไร ระวังนะ อ๋อน่าจะทางออกใช่ไหม
เออ
เล่นอยู่สูงนะสูงเบาสิน <laughs> ระวังระวังระวัง
ด้วงมากิน
ด้วงกินยอดมะพร้าวทำยังไงดีคะครูพรจ้า บอกสินบอกว่ามีด้วงมากิน เขาเป็นยังไงลักษณะ ยอดเป็นยังไงอ่ะ เหี่ยวหรือว่าอะไร
มันหักแล้วเนี่ย
หักลมหรือเปล่าอ่ะ ที่หักนั่นคืออะไร กาบ กิ่งก้านเหรอ เดี๋ยวถามครูพรก่อนนะครูพร ถ้ามีด้วงกินเราจะใส่อะไรนะคะ ต้นนี้มีไหมอ่ะ ถ้าว่าด้วงกินอ่ะ ตรงนี้มีหรือเปล่า ต้นนี้ก็มีจันมาตรงนี้อีกแล้วนะคะ ต้นนี้ก็ต้องแต่งเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ไม่งั้นสูงสูงนะคะ ก็เป็นมะพร้าวเตี้ยเขาก็บอกมะพร้าวเตี้ยเนาะเวลาซื้อมานะคะ แล้วทำไมเขาต้องสูงเรื่อยไม่รู้ หรือว่าเป็นที่เราแต่งหรือเปล่าเนาะ ต้องคอยแต่งหรือเปล่า กินแล้วมันก็หอมนะคะมะพร้าวต้นนี้น้ำมะพร้าวน้ำหอมค่ะหอมหอมค่ะเพื่อนๆ เขาก็ออกเรื่อยนะออกจันเรื่อยนะคะ แต่ว่าเขาก็ร่วงเองร่วงเยอะเหมือนกันเนาะ คล้ายๆไม่สมบูรณ์เลยว่าต้องใส่ปุ๋ยนะ ขึ้นไปแต่งอยู่ข้างบนเลย <laughs> ระวังเนอะ มาสินขึ้นไปแต่งขึ้นไปนั่ง กิ่งมะพร้าวอยู่ข้างบนเลยเนี่ย พอออกลูกแล้วก็เริ่มสนใจจะแต่งนะคะ ถ้าไม่เห็น มันจะไม่เห็นดอกก็จะปล่อย <laughs> มีเวลาก็ได้ทำนะ อุ้ยกาบสูงเลย สูงสูงสูง นู่นบ้านนู้นนะคะ บ้านนู้น ของเพื่อนบ้านหลังบ้านสูงเลี้ยวเลยนะคะนู่นเอายาก ต้องใช้ไม้ ยาวๆสอยเลยนะคะนู่นของเขามีหลายต้นเหมือนกันมะพร้าวนะคะ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ เขาไม่ได้แต่งเนาะเขาก็ไม่ได้แต่งนะคะ โอ้ย ขึ้นไปสูงเลย โอ้ย ขึ้นไปสูงเลยขึ้นไปสูงเลย แต่งแล้วจนสุดยอดแล้วเดี๋ยวอันใหม่เขาก็จะเกิดขึ้นอีกใช่ไหม เขาก็จะเหมือนเดิมใช่ไหม แล้วสูงนี้จะไปแต่งยังไงอ่ะ
ไม่แต่ง
ตัดออกให้หมดเลยเหรอ ดีใจนะคะ เห็นจั่นมะพร้าวออกมาแล้วดีใจนะคะ ดีใจ ตามคำแนะนำของพี่พัฒสอนนะคะ ปลูกมาตั้งหลายปีแล้วเนาะ
กินยอด
เหรอ
กินใบอ่อน
กินใบอ่อน ทำยังไงเนาะเดี๋ยวถามครูพรก่อน เดี๋ยวก็เบาสินก็จะเลาะไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชม ให้ช่องพลอยสตอรี่นะคะ มาดู บ่าวสินปีนต้นมะพร้าวนะคะ วันนี้ <laughs> ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ